สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน รัศมีแขเผยคำพูดถึงต้นหอม มักจะมีโมเมนต์สุดน่ารักระหว่างรัศมีแขฟ้าเกื้อล้นหรือลุงแขกับน้องปกป้องบุตรชายบุญธรรมของคุณแม่ต้นหอมศกุนตลาที่ได้อุปการะน้องปกป้องจากน้องสะใภ้ชาวสิงคโปร์ล่าสุดรัศมีแขได้โพสต์คลิปวิดีโอโมเมนต์สุดน่ารักซึ่งน้องปกป้องบุตรชายบุญธรรมของคุณแม่ต้นหอมได้ป้อนแอปเปิลรวมถึงกอดและหอมตนเองฟอดใหญ่ส่งให้ต้นหอมดูแถมฝากถามอีกว่าหายใจลึกๆก่อนดูคลิปนี้นะทำเอาสาวต้นหอมเห็นคลิปดังกล่าวก็ถึงกับของขึ้นเข้าไปคอมเมนต์แบบขำๆไล่เพื่อนซี้รัศมีแขออกจากบ้านเดี๋ยวนี้โดยระบุว่าเก็บข้าวเก็บของแล้วออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้รักกันมากใช่ไหมคอยดูนะทรายจะแย่งทุกอย่างของทรายคืนและไม่นานพ้นเรื่องดังกล่าวมาเรื่องใหม่ก็มาอีกเพราะความเป็นห่วงหลานสุดๆรัศมีแขถึงกับยกมือไหว้ต้นหอมแบบงามๆอ้อนวอนให้หยุดทำสิ่งนี้เพื่อบุตรชายน้องปกป้องพร้อมอ้อนวอนว่าอีหอมฉันไหว้และแกใส่ชุดนอนแล้วแกไปนอนกับบุตรเพราะว่าบุตรตื่นเช้าถ้าเขาตื่นเช้าเดี๋ยวแกไม่ไหวอาหารเช้าใครจะทำให้บุตรฉันไหว้ละแกไปนอนนะแล้วค่อยวางมือถือฉันไหว้ละแล้วแกไปนอนแถมดีเจต้นหอมยังได้โพสต์ข้อความอีกว่าเคยติดมือถือแบบนั่งอยู่ที่เดิมโดยไม่ขยับไปไหมฉันนั่งที่เดิมมา4 ชั่วโมงละท่ามกลางเพื่อนๆในวงการบันเทิงและแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์หากันใหญ่ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsroom.info ขอบคุณครับ